สวัสดีทุกคนนะครับผม
ดีมาก
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุชาดานะครับผมผู้บริหารของแมคโครนะครับผมแล้วก็ สาวๆเชียงใหม่สวัสดีจ้า พี่แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมุมนี้ค่ะโอเค
โอ้โห ได้ครับอ๋อมุมหน้าไม่ได้
ใช่ค่ะแสงค่ะ
นะครับผม ครับ ก็พี่สาวเป็นงี้ครับผมก็ทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างต้องสวยแต่ว่าวันนี้พี่แก้วสวยมากสวยไหมครับ
เออ สวย
พี่กันล่ะ
ไม่
บ้าเขินหมดแล้ว ครับก็
โอ้โห
เมื่อสักครู่ฟังพี่แก้วร้องเพลงเพราะมากๆนะครับ Let It Go ร้องยัง
เหนื่อยมาก
ร้องแล้วนะครับผม
อย่างที่กันพูด
จากที่ผมพูดเลยว่าคนดูต้องขอเพลงนี้
ใช่ เพราะพี่ถามเขาก่อนเอง
ใช่ครับ ก็ วันนี้ก็มาร้องเพลงนะครับที่
ค่ะ
อะไรนะฮะ ดีครับครับก็มาร้องเพลงที่งานครับผมของแมคโครแล้วก็เป็นงานที่ รวบรวมนะครับผมบูธต่างๆที่เป็นพันธมิตรของแมคโครวันนี้ที่นี่เลยให้คนมา
ใช่ค่ะ
ดูการเขาเรียกว่า
คือจริงๆมีขอ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยแล้วก็รวมไปถึงมีบูธที่เราจะรู้ได้เลยว่าถ้าใครอยากจะเปิดร้านของตัวเองอะไรยังไง
การ ใช จะเปิดร้านยังไง ทำโรงแรมยังไง
มีหมดเลยใช่
มีทุกอย่างนะครับผมก็
ใช่
ดีใจที่วันนี้มีคนมาเยอะมากๆนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ เยอะจนอยากถ่ายรูปด้วยเลยอ่ะ
เออ
เอาไหม ตอนนี้เลยเหรออ๋อตอนนี้เหงื่อยังไม่ออกเยอะ
ดีไหม ตอนนี้ ก็ไม่ใช่ไม่ออก แต่ว่ามันก็
ได้ถ่ายรูป
หรือยังไงทุกคนอยากถ่ายรูปก่อนหรือว่าอยากฟังเพลงก่อนคะ
ถ่ายเลย ถ่ายเลย
ฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อนครับ ร้องเพลงก่อน
ได้
ได้
ได้สิคะ